มาดูกันนะคะว่าเลิฟไลท์คอลลาเจนของปนันชิตาเนี่ยทำไมมันเห็นผลขนาดนี้ จะบอกว่าคอลลาเจนดีๆเนี่ยกินแล้วดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกายนะคะ แต่ที่สำคัญจะต้องไม่ผสมอะไรเลย จะต้องเป็นคอลลาเจน pure ๆเกรดพรีเมียมค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นสูตรคอลลาเจน pure เต็ม max dose หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม อัดแน่นด้วยสารสกัดจากคอลลาเจน ห้า ชนิดสาย พันธุ์พรีเมียมทั้ง ห้า ตัวเลยค่ะ นำเข้าจาก สาม ประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลี และก็นอร์เวย์คาวน้อยที่สุดมีอนุภาคที่เล็กมากๆค่ะ ตั้งไว้ไม่ถึง หนึ่ง นาทีก็จะใสแจ๋วเลยค่ะทุกคน พิสูจน์ว่าของเราไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ เป็นคอลลาเจน pure ๆเลย คอลลาเจนเนี่ยพอมาชงคู่กับกลูต้าที่เกรดพรีเมียมขนาดนี้ ก็เลยทำให้เห็นผลลัพธ์เรื่องผิวใส แล้วก็เปลี่ยนสีผิวแบบเห็นชัดเจนเลยค่ะ เพราะกลูต้าของเรานะคะ สกัดมาจากกุหลาบสายพันธุ์บัลแกเรียค่ะ ถูกพัฒนาโดยแพทย์หลายท่านเลยนะคะ เป็นเวลานานกว่า สี่สิบห้า ปี ช่วยผลัดเซลล์ผิวกระตุ้นสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว สูงกว่าวิตามิน เอ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีด้วยค่ะ บอกเลยว่าเป็นอาหารผิวเกรดพรีเมียมในสูตรอัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่ช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใส ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และมีสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็สารสกัดอื่นๆอัดแน่นมามากถึง ยี่สิบ ชนิดค่ะป้อง